สวัสดีครับ กลับมาดูองุ่น จากถ่ายครั้งที่แรกนะครับ ยังเป็นดอกตูมอยู่ ตอนนี้ก็ ติดลูกแล้ว แต่เป็นลูกเล็กๆเม็ดเล็กๆ น่าจะเรียกว่าเท่า น่าจะใกล้ๆกับหัวไม้ขีดประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้เป็นตอนกลางวัน ลมดีมากครับ ครั้งที่แล้วก็จะเป็นตัว นี้ดอกนี้ ซึ่ง มันหลงมาปกติแล้ว มันต้องเป็นสีเขียวก่อนนะกิ่งไอ้มันต้องเป็นสีน้ำตาลก่อนเนาะกิ่ง ถึงจะติดลูกแต่นี่มันเป็นสีเขียวอะมันเป็นพันธุ์ที่ ติดลูกง่ายมากนะมันหลงมาติดนะ ได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆก็ติดละ เนาะแสดงว่า ปุ๋ยดีให้ปุ๋ยดี อะมาช่อนี้ มาช่อนี้ครั้งที่แล้วก็คือ ครั้งที่แล้วก็คือยังเป็นดอกตุมๆอยู่เนาะ อันเนี้ยติดเป็นลูกแล้วน่าจะ เกือบเกือบเท่า เกือบเกือบเท่าไอ้ หัวไม้ขีด ได้ช่อหนึ่งก็ ถ้ามันโตแล้วคิดว่ามันจะพวงใหญ่เหมือนกันเนาะ เนี่ย โอเค นี่แหละ ปลูกไว้เล่นๆนะน่าจะได้ กิน นะน่าจะได้กินลูกมันบ้างเนาะ น่าจะรอดจากนกไปบ้างเนาะ ลมดี เนี่ย ถ้านั่งตรงนี้กลางวันเนาะ เนี่ย เย็นมาก ลมดีมาก โอเค ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ